สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับ พอก็ส่องเต้าบนคนบนแขมครับพี่น้อง ว่าสิมาหาแม่ไพ่ไปเฮ็ดต้นคริสต์มาสให้น้องไอเนาะ <coughs> ว่าสิเฮ็ดต้นคริสต์มาส แต่งให้น้องไอนะครับพี่น้อง ก็เลยมาเบิ่งกอไผ่อยู่ หลังลกเป็ดเนาะ ได้เหมียงหน่อไม้ครับ พอของดีพร้อม นี่พี่น้อง ก็สิแกงหน่อไม้สู้กิน ข่อยมีเห็ดนำ ข่อยเพิ่นนะผมเด้อพี่น้องข่อยมันบ่ค่อยม่วนปานใด นี่ หน่อไม้ยามนี่หายากเด้อพี่น้องบ่ได้หดมันไว้เนาะเพราะว่าปะมันทิ่มล่ะ ต้องเอาออกอะพี่น้อง สิเอาไม้ไผ่ไปเฮ็ดต้นคริสต์มาสให้น้องไอ มีคนมาปั๊มไว้แล้วพี่น้อง สิเอาลำนี่แหละ แต่ว่ามันยังอ่อนๆอยู่นะลำ สีขาวถิ่มไว้เด้อเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวสิเอาหน่อไม้ก่อนครับ ได้ละสี่ห้าแหนงอยู่พุ่น สวัสดีพี่น้องเทื่อหนึ่งนะครับ เปิดคลิป อยู่หอนาฬิกาอุบลราชธานีครับพี่น้อง สวัสดีมื้อนี้วันที่สิบเจ็ดธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้อง เข้ามา เฮ็ดธุระในเมืองอีกแล้วครับคู่มือเลย นะครับช่วง แล้วก็มื้อนี้สิมาแวะซื้อ อ่า แนวไปเฮ็ดต้นคริสต์มาส ให้น้องไอไอครับ อยู่รวมสินไทยเซ็นเตอร์ครับพี่น้อง ไปแล้วเขาสิจอดหม้องใดน้อบ้าน จอดยากแท้เด้ สวัสดีพี่น้องอย่างเป็นทางการนะครับ ตอนนี้จอดรถแล้วเนาะพี่น้องอยู่ อ่า แถวรวมสินไทยเซ็นเตอร์นะครับหม่อง ร้านอุปกรณ์เครื่องเขียนนะครับสำหรับ นักเรียนนะครับ มีสื่อการเรียนการสอนครบเบิดนะครับพี่น้องตะกี้ อ่า ผมเข้าเมืองมากอะนี่แหละครับอยู่รวมสินไทยเซ็นเตอร์นี่แหละ อยากได้หยังมีเบิดนะครับสำหรับซื้ออุปกรณ์การเรียน ซื้อแนวไปจัดบอร์ดนะครับเนื่องในวันโอกาสสำคัญสำคัญต่างๆ มื้อปีใหม่วันคริสต์มาสนะครับตะกี้โรงเรียนนะครับก็สิมีการประกวดจัดบอร์ดเนาะวันสุนทรภู่นะครับ วันอ่า วิสาขะวันอาราสาฬหะวันเข้าพรรษาออกพรรษานะครับมีเบิดนะครับ ซื้อโปสเตอร์ไป ซอยกัน จัดบอร์ดนะครับพี่น้องจัดบอร์ดแล้วก็ประกวดเป็นห้อง เป็นห้องเป็นห้องเนาะ ประกวดแต่ละระดับชั้นเนาะ หนึ่งสองสามสี่ก็ว่ากันไปนะครับ แต่กี้ ผมก็คือมือว่างในการจัดบอร์ดเด้อพี่น้องแต่กี้ คือแบบวันคริสต์มาสนี่ก็คือแบบบ่พลาดเลยนะครับในการจัดบอร์ด อ่า เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ติดบอร์ดในห้องนะครับพี่น้องในกะในห้องมันสิมีอ่า บอร์ดสำหรับจัดแล้วก็ไวท์บอร์ดสำหรับเขียนอธิบายให้อาจารย์เขียนอธิบายเนาะข้างๆสองข้างมันก็สิเป็นอ่า บอร์ดสำหรับจัดก็คือบอร์ดหนึ่งก็สิเป็นอ่า เป็นอ่าเกี่ยวกับห้องเรียนบอร์ดหนึ่งก็สิเป็นอ่ารายละเอียดเกี่ยวกับห้องบอร์ดหนึ่งก็สิเป็นรายอ่าบอร์ดจัดสำจัดในวันสำคัญสำคัญนะครับ สิมีอยู่สองบอร์ดเนาะเป็นเป็นตัของแต่ละห้องละห้อง นั่นแหละพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยสิมาซื้ออุปกรณ์นะครับอยู่นี่นะครับอยู่ร่วมสินไทยนะครับไปเบิ่งว่ามันสิคือเก่าบ่นะครับ ล่าสุดผมเข้า ประมาณอยู่มหก ตอนนั้นก็สิบแปดเนาะ ตอนนี้ก็สามแปด <laughs> คือเฒ่าแท้ <laughs> ตั้งเศร้าปีว่าได้เข้าเนาะพี่น้องมันก็ยังคือเก่าอยู่ อุปกรณ์เครื่องเรียเครื่องเขียนหนังสือเรียนก็อยู่นี่เบิดเลยพี่น้องเดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งครับ มื้อนี้สิมาซื้ออันที่เป็นฝอยๆนะครับไปเฮ็ดต้นคริสต์มาส แล้วก็สิมาซื้อ แบบแนวตกแต่งต้นคริสต์มาสนะครับพี่น้องไฟมีแล้วเนาะไปเข้าไปเบิ่งกันครับพี่น้องว่ามันสิมีหยังแนวเนาะไป มันสิอยู่หน้ากศน.อุบลนะพี่น้อง ฝั่งตรงข้ามเป็นกศน.ข้างหน้านี่เป็นร่มสินไทยนะครับ เนี่ยเขามีแบบต้นสำเร็จรูปขายนำเนาะพี่น้อง นี่เป็นแบบสำเร็จรูปขาย เป็นต้น ไปชั้นสอง เขาบอกว่าอยู่ชั้นสอง มีแบบเลยครับเครื่องเขียนเครื่องเรียนเครื่องกีฬา หนังสือเรียน เขาบอกว่าอยู่ข้างล่างครับ อ๋อ นี่
ห่วงล็อกห่วงล็อกพี่ อืม ไม่ใช่ไม่ใช่ห่วงทอง
เดี๋ยวสิซื้อนี่ไปไว้ติดไว้ให้น้องไออยู่ พวกกอไก่ขอไข่ เอ บี ซี อะพี่น้อง เอ้า ไฟคือดับ เอ้า สีเขียวไม่มี
เออกูว่าใช้ได้แล้วนะกูก็ไม่โหลดใหม่แล้วอ่ะเพราะกูกลัวจะโดนเตะ
สีเขียวขาดตลาด
เอาแล้วกูว่า กูว่าน่าจะแบบนั้นแหละ
มีแต่แบบอันน้อยๆอ่ะ เก้าบาท มันไม่มีอันใหญ่ๆยาวๆ
มีแสงสว่างอยู่แล้วข้างหลังอ่ะ
ผมอยากได้เป็น อันนี้ใหญ่ๆยาวๆ เอานี้เอาไปทำ เอ้า ไม่มี อันใหญ่ แต่อันน้อย ว่าจะซื้อพวกของประดับ อันนี้อันละหกสิบห้าบาท แล้วก็ซื้อดาว ซื้อดาว ดาวอยู่ตรงไหนล่ะ ดาวไปตัดติดตรงยอดต้นคริสต์มาส แต่ซื้อนี่ก็เบิดหลายเด้อพี่น้อง นี่ก็สี่สิบบาท พี่น้องหาบ่ได้เนาะอยู่ รวมสินไทยมันบ่มีอันที่ผมต้องการเนาะ ผมมาเจอนี่ครับพอใจ Twenty Shop นะครับ ช็อปยี่สิบบาทเนาะ นี่แหละผมหาร้านแบบนี้แหละ มัน อยู่นอกเมืองบ่มีนะครับ มันจะเป็นเส้นใหญ่ๆแบบนี้แหละ ที่ผมต้องการนะ มันเส้นจักบาท ผมก็เฮ็ดต้นใหญ่เติบอยู่เด้อพี่น้อง กับอยากได้อันขาวๆนี่ไปเป็นหิมะ เดี๋ยวเอิ้นพนักงานก่อนครับ ได้แล้วเนาะพี่น้องบ่ได้ถ่ายในไอ้ในร้านเพิ่นเปิดเพลงนะครับ สามร้อย กับหันอีกสองร้อยเป็นห้าร้อยแล้วต้นนี้ โอ้ยไปพี่น้องไปพ้อกันอยู่เรือนครับว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ ผมเฮ็ดโครงไว้แล้วพี่น้อง ผมไปตัดไม้ไผ่มาเมื่อเช้าอะเนาะ เดี๋ยวก็เหลือแต่เอาไปประกอบนะครับไป
ลูกเด็ก
ดีวะดีวะดีวะ
มาฮอดบ้านน่ะ
ดีใจ
ดีใจ
ดี
อยู่บ่
วะ
อยู่ป่ะดีใจอยู่ป่ะเฮ็ด
ตบมือทำไมตบมือทำไมตบมือทำไม
ตบมือตบมือ <laughs> เพิ่นเห็นอันนี้เพิ่นดีใจ
เอิ้นหญิงมาเบิ่งไป
ไปเอิ้นเอิงอิงเอิงเอิงมาเบิ่งนะ
ยิงเอิงบอลมา
วู้ เอิ้นอันซ่อน
ว่าท่านใส่ผงชูรสเด้อใส่เกียร์แล้วล่ะ
เพิ่นอันซ่อน
เป็นหัวไข่หรอ
ตัวใส่ใส่ยังเรา
หัวกินไข่
เบิ่งลงสิเฮ็ดให้ นี่ นี่พี่น้องผมเฮ็ดโครงไว้แล้วเนาะ นี่
แม่จะบอกให้ต้นคริสต์มาสอู้
แม่นอยู่ว่าต้นคริสต์มาสเนี่ย
พูนพูน
พูน
ฮะ
บ่เนี่ยบ่เนี่ยพี่
พี่พี่พี่
พี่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 
เห็นอยู่ว่ะ
ไว้ต่อตัว
มันว่าท่านได้มีไฟที่ล่ะ เดี๋ยวลุงเห็นแล้วก่อนหนูอยากได้ใส่ไฟบ่เห็นอีตนครับพี่น้องเป็นไปอันนั้นเนาะ ไปไอ้ยืนเบิ่งอยู่เฮือนเขา ไปยืนเบิ่งอยู่เฮือนเขาก็เลยอีตนเฮือนเขามีต้นคริสต์มาสต้นไฟอะนะครับ ลุงก็เลยอยากเฮ็ดให้เฮ็ดโครงเอาเองอ่ะพี่น้อง เอากระต่าผ้ามาเฮ็ด แล้วก็หมุนอ้อมมาพี่น้อง เอาต้นนี้ให้โหลดเฮ็ดทั้งเทื่อเนาะ งบประมาณสี่ร้อยกว่าบาท นี่ครับพี่น้อง สิเหลือกับว่าจัก พอซื้อมาตั้งหกเส้น เส้นละสิบเก้าบาทพี่น้องบ่แพงหรอก
ว่าเลยเราบอกเลยจ้ะ
เออว่างมาเหรอ หนูสิได้ต้นคริสต์มาสหรอ มัน มันกระตามันบ่ใหญ่พี่น้อง อย่าเฮ็ดเด้ออย่าเฮ็ดเด้อมาสิอันนี้เอาว่างไว้ให้ลุง
เอาวางไว้เร็วๆเอาวางไว้
เอาไว้ให้ลุงนั่น มามาเอามาให้ลุง
คุณเอาไปให้ลุง
อันกันไก่ง่ายอยู่เส้ง เอากันไก่ง่ายมากคุณ
แต่ยังมีบ่พิมพ์
เป็นใหญ่ๆ แบบเลย
สวยไหม
ยุบพวกอะ
โอ้นี่ดิ เป็น เป็นต้นคริสต์มาสแล้ว เดี๋ยววันรุ่งสิเอาให้วันนี้ใส่ นี่มีดาวพร้อม
เป็นไก่ใหญ่ๆอยู่อย่าง
นั่นนั่น นั่นนั่นนั่น มันจะเฮ็ดเนาะมึง
นี่ นี่พี่น้องมีดาวพร้อม เดี๋ยวดาวนี่เขาสิเอาใส่ไม้เยอะ เอามาให้ลุง ไปเอิ้นมีมาเบิ่งนะ เอิ้นมีมาเบิ่งไฟมาเบิ่งต้นคริสต์มาส มีมาหรอบ่ ว่าลืม อย่าไปเฮ็ดเด้อ เดี๋ยวประกอบกันพี่น้อง กสิพันไปเรื่อยๆจนฮอดโคนมันล่ะพี่น้อง มันหันว่าต้นใหญ่เนาะ กระตาผ่าเฮาบ่ใหญ่พี่น้อง กระตาผ่ามันอันน้อยๆ ไปเอิ้นมันมาเบิ่งเด้อ <laughs> เดี๋ยวต่อก่อนเนาะพี่น้องเดี๋ยวจะมาเบิ่งกันตอนแล้วเนาะ ว่ามันสิเป็นแนวใด <laughs>
มันยังเราเอาไปใส่บ่ได้คือบ่ใส่
เอ้ยสวยสวยหันหน้ามาหาลุง พี่พี่
งางาวันสวยไหม
บ่แล้วซ้ำพี่น้องเอ้ย แม็กก็ใส่บ่ได้ เอิ้นเอิ้นมีมาเบิ่ง
ได้ยินเสียงรถนี่ล่ะ
เอิ้นมีมาเบิ่ง
ไปหาปีนี่ก่อน
มันให้คิดสมาธิสันตัว
เอ
เอิ้นมีมาเบิ่ง
อ
บ่แล้วซ้ำ
มันได้ยินเสียงรถได้ไงยิ้มมันกีดแล้วน่ะ
ตอนนี้เสียง
นั่นนั่นนั่นมันเฉลยน่ะ
บ่แล้วซ้ำ
บ่นอนเบิดมือบ่นอนเบิดมือ
เป็นยังล่ะ เออมันเลี้ยงหลังจะนอนไว้
แม่น
เดี๋ยวสิไปซื้อมาเฮ็ดต่ออยู่พี่น้องมันบ่ทันได้แล้วเนาะ
เปิดห้อง เอานี่เด็
บ่ทันได้แล้ว
ยังไงเลย
เหลือข้างล่างนี่เด้อ
ข้างล่างเอาสียังไง
สีเขียว เอามาเบิ่ง
อุ้ยสวย อุ้ยสวยแท้
มาเกี่ยวอ่ะ
สวยป่ะ
มาเกี่ยวอ่ะ
อย่าไปจับเด้อ สวยงามมากเลย
ใช่ติดกิบหม่องได้เอิ้นยาเบิ่งสวยบ่ กิบติดกิบอยู่ไส ติดกิบอยู่ไส สวยบ่
สวย
แล้วเหรอพี่น้อง
คุณเพิ่นเห็นอันนี้อยู่ซ่อนกับโต๊ะมือเพิ่นเห็นอยู่เพิ่นหอยอยู่ประตูเลย
มักบ่
ที่เบิ่งบอกเอาได้ไปซักเอาได้ปวดขี้
ซื้ออันนี้มา มาติดพี่น้อง <laughs> เบิดห้าร้อยกว่าบาท นี่พี่น้องต้นคริสต์มาส <laughs> ซื้อมาให้น้องไอ มาเฮ็ดให้เองเนาะ เฮ็ดเองครับพี่น้อง ซื้ออุปกรณ์มาเฮ็ดเอง จั่งใดงามบ่พี่น้อง ต้นสิสูงแหน่ มักบ่ตบมือ
พูดแนมหาลูกต่อกล้อง
พี่แนมมาห้าง <laughs> ท้าทายรูปหมาอย่างแนวนั้น
สวยๆจังสิยกโป้นี่
มักปะ มักอยู่ว่าต้นคริสต์มาส ใส่ไฟไฟอยู่ใส่ไฟ
สวย ไปสวย
มันมักไฟมัก นี่เพิ่นออนซ่อน
จ้าขอบคุณค่ะลุงกอก่อน
ขอบคุณค่ะหรือยังขอบคุณค่ะลุงต้อยยัง
ขอบคุณค่ะก่อนหันหน้าไปทางขอบคุณค่ะ
เบิงเบิงเบิง
มาขอบคุณค่ะก่อน
เบิงลุงสิไปเลยได้บาทนี่
ตัวบ่ปิดได้ลุงตัวปิดไฟ
ลุงต่อปิดไฟล่ะ
ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะได้ไหม
ขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณค่ะก่อนได้ไหมลุงตัวสิปิดไฟนั่น
เบิงลุงต่อสิปิดไฟได้บาทเอาดีบ่ได้ได้บาทอ่ะ
ปิดไฟก่อน
นั่นหน้าปิดแล้วนะ
ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะก่อนที่หลัง
เอาละพี่น้องคลิปนี้สิได้เอาไว้ซ้ำนี้ครับ
ขอบคุณค่ะก่อนมาสะ
<laughs> หันหน้าเอาทีเดียว
ขนาดกันลูก
เอาไว้พอกันคลิปหน้าเด้อครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายลูกต่อ
น้องไอ้บ๊ายบายนะ
งานสิปิดไฟบ๊ายบายลูกต่อก่อน
บ๊ายบาย